เฮ้ย ไม่ได้จับไม่ได้จับเจ็บเลยเฮ้ย
จริงป่ะ
เฮ้ยระบบแบบไฟช็อตเหรอ เฮ้ยน่าสนใจเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันเฮ้ยวันนี้บอกพ่อให้เลย
ครับ
เบิกเงินมาซื้อ10 คัน
เอารุ่นนี้เอาแบบว่า
เอารุ่นนี้เลย
ที่มีเซ็นเซอร์จับแล้วแบบไฟช็อต
มันเป็นไปได้ก็มีแต่การขโมย
เฮ้ยไม่ได้เพื่อนจับมันเจ็บว่ะเพื่อน
ราคาขี้คุยหรือเปล่าวะ
เฮ้ยมันไม่ใช่ขนาดนั้นของมันดีจริงจับมันก็เจ็บว่ะ เอ๊ะ
เป็นไงลูกพี่
ระบบมันดีเฮ้ย แต่เมื่อกี้รู้สึกนะพอเราจับปั๊บไฟไม่เข้าทางนี้นะ
มันเข้าไงอะ
มันเข้าทางนี้
คือฉันบอกแล้วไงของ
อย่าจับ เฮ้ยนี่เจ้าของยังช็อตเหรอ
เอามันต่อสายตรงอ่ะเพื่อน
เฮ้ยเครื่องอะไรวะ
2 เจโบ
ตอนนี้ถ้าใครเขาถามเครื่องในนายมันต้องบอกเครื่องว่า2 เจโบนะ มันจะมีเรื่องตอนบอกเครื่องเลยแหละ เฮ้ยเครื่องอะไรวะ
2 เจโบ
บอกธรรมดางี้แหละปลอดภัย
เจโบ
ถ้าบอกกับเมื่อกี้จะมีเรื่องนะเอ้ยเครื่องอะไรวะ
2 เจโบ 2 เจโบ